ตอนนี้ผมอยู่กับ Honda City นะครับ เป็น City Car จากค่าย Honda เป็นรถซีดาน4ประตู อันนี้เป็นรุ่นล่าสุดเลยนะครับผมคำถามที่ผมได้รับมากที่สุดเลย ที่ลูกค้าถามมาเกี่ยวกับรถคันนี้เนี่ยก็คือหลังรถคันนี้ที่มันดูเล็กๆอย่างเงี้ยมันใส่ถุงกอล์ฟได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ดูนี่เป็นถุงกอล์ฟของผมเองนะครับ เป็นถุงกอล์ฟที่ใส่อุปกรณ์เข้ามาข้างในเนี่ยเต็มที่เลย มีทั้ง driver มีครบทุกอย่างนี่ driver นะครับทุกอย่างมีครบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่าไอเนี้ยมันใส่เข้าได้จริงหรือเปล่านะครับ รุ่นนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้รีโมทเนี่ยเปิดกดเปิดกระโปรงหลังได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ เดี๋ยวรอเก็บถุงสักครู่นะครับ ช่วงนี้นี่ร้อนจริงๆเลยนะครับ ไม่ใช่อากาศนะฮะหมายถึงเงิน มาดูกันนะครับว่าถุงกอล์ฟของผมใบนี้จะใส่หลังรถ Honda City คันนี้ได้หรือเปล่า เป็นไงครับ สบายๆเลยครับ ถุงกอล์ฟอันนี้เป็นถุงกอล์ฟไซส์ใหญ่นะครับผมใส่ได้สบายๆเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูข้างในนะ ข้างใน Honda รุ่นนี้นะฮะที่ข้างนอกมองเห็นว่ามันแคบเนี่ยนะแต่จริงๆแล้วมันกว้างมากเลยเดี๋ยวผมจะสลับกล้องไปให้ดูนะครับ โอเค ท่านจะเห็นนะฮะว่าข้างในเนี่ยด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยจะมีมุมเว้าอยู่ ถ้าดูจากตัวถังด้านนอกนะจะเห็นไหมฮะเห็นไหม มันจะมีเว้าทั้งด้านนี้และด้านนี้ทำให้ที่เก็บของด้านในเนี่ย มีขนาดใหญ่มากและใส่ถุงกอล์ฟได้สบายๆเลย นะครับ ถ้าสงสัยอะไรถามเข้ามาได้อีกนะครับ หรือถ้าเกิดต้องการจะให้ผมทดลองอะไรเกี่ยวกับรถยนต์ที่มีอยู่ในร้านเนี่ยบอกได้เลย